สวัสดีครับ ร้าน TK Alcohol ครับ วันนี้ผมมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องวัดแอลกอฮอล์ครับ เครื่อง เอ ที เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับ อ่า เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีกล่องนะครับ กล่องค่อนข้างใหญ่ครับ กล่องใส่อุปกรณ์ของตัวเครื่อง อ่า นี่ผมเอาออกมาหมดแล้วนะ ตัวอุปกรณ์ เรามาดูกันว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ครับ อันนี้เขาจะมีแบตเฉพาะของตัวเขาเลยครับ ที่ชาร์จพร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็ตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแบตเตอรี่เขาเป็นยังไงนะครับ เราก็กดด้านล่างนี้ครับ เพื่อถอดฝาแบตเตอรี่ครับ กด กดแล้วมันจะออกครับ ง้างออกอ่า นี่ หน้าตาแบตเตอรี่ครับ ก้อนเบิ่มเลย อันนี้ชาร์จได้ครับ เราก็ชาร์จผ่านตัวชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จก็เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ครับ จะชาร์จอะไรก็ได้ครับ ยู เอส บี เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ โอเค วิธีการใช้งานเครื่องครับ มีสามปุ่มนะครับ กดปุ่มกลางค้างไว้ครับ เครื่องก็จะเทส อ่ะ ทีนี้ สองปุ่มนี้คือเป็นปุ่มไฟครับ ลูกเล่นของเขา เรากดปุ่ม ลองกดปุ่มด้านบนดูนะครับ มันจะเป็นไฟฉายครับ มันสามารถปรับความเข้มของไฟฉายได้ด้วยครับ อ่า ดู ไฟฉายก็นี่ครับ แอล อี ดี แล้วก็ปุ่มทางซ้ายครับ มันจะเป็นเหมือนไฟสีแดงเหมือนสัญญาณกระบองจราจรอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับ เอาไว้โบกตามท้องถนนครับ อ่า มีสามระดับครับ ปรับได้ แล้วก็ถ้าอยู่ในหน้าจอหลักแล้วเรากดปุ่มตรงกลางนะครับ ก็จะมีเหมือนตั้งค่าครับ มีดู Memory ได้ด้วย Record ย้อนหลัง เดี๋ยวผมลองเล่นดูนะครับ ก็จะมี next cal วันที่จะต้อง cal ครั้งถัดไป date set date set ก็เป็นวันที่เวลาครับ สามารถตั้งค่าได้ adjust ได้นะครับ unit set เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ unit set unit set ก็จะเป็นพวกหน่วยแสดงผลครับ ว่าเราจะตั้งให้เป็นอะไรนะครับ อ่า หลักๆก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราออกไปหน้าจอหลักกัน แล้วก็เวลาทำการทดสอบนะครับ เรากดปุ่มขวานี่ครับ กดปุ๊บ จะเห็นว่ามันเป็น เหมือนกับขีดโหลดโหลดขึ้นมาครับ อ่า เห็นไหมครับ คือช่วงเวลาที่เราทดสอบเนี่ย พี่จะต้องเป่าภายในช่วงเวลานี้ครับ ที่ขีดวิ่งวิ่ง ถ้าวิ่งเต็มแล้วไปเป่าไม่มีผลนะครับ เพราะมันแสดงผลแล้ว อ่า ดูนะครับ นี่แสดงผลเรียบร้อยแล้ว วิธีเป่าก็คือนี่เป่าเข้าช่องด้านบนเครื่องครับ เป่าเข้าตรงนี้เลยครับ หรือเราอาจจะหายใจเข้าก็ได้ครับ เพราะระบบนี้มันเป็นระบบปั๊มครับ ดูดเข้าไปครับ แล้วเอาออก ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป่าแรงนะครับ เบาๆก็ตรวจเจอครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับผม ปิดเครื่องกดค้าง อ่า โอเค เรียบร้อยครับ ก็ร้าน TK Alcohol ขอฝากเครื่องวัดแอลกอฮอล์รหัส เอ ที เจ็ดพันหนึ่งร้อย นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ